สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันเป็นประจำนะคะกับใบเตยรวิศราชันใช้จักรในรายการของขวัญจากธรรมค่ะซึ่งเราออกอากาศนะคะทุกวันอังคารเวลา 5 นาฬิกาจนถึง 5 นาฬิกา 30 นาทีตามเวลาประเทศไทยนะคะทางททบ 5 ของเรานี่เองค่ะนอกจากนี้นะคะเรายังออกอากาศไปในอีก 177 ประเทศใน 6 ทวีปทั่วโลกด้วยกันผ่านทางไทยทีวี Global Network หรือว่า TGN ค่ะเนื้อหาสาระในรายการนะคะมีทั้งธรรมะดีๆมากมายหลากหลายที่จะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะไม่ว่าจะเป็นในช่วงของธรรมะกับชีวิต ช่วงของผลแห่งธรรมหรือว่าสายทานธรรมนั่นเองนะคะและสำหรับในช่วงแรกนะคะพบกันเป็นประจำนะคะกับพระครูวิบูลย์พัฒนกิจเจ้าอาวาสวัดหัวกระบือเขตบางขุนเทียนค่ะท่านจะมาเล่าเรื่องราวของธรรมะกับชีวิตไปเชิญชมกันเลยค่ะ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้ ติดตามรับชมรับฟังรายการ ของขวัญจากธรรมทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5ในเวลาตี 5ถึงตี 5:30ทุกๆวันอังคารนายโยมทุกๆวันอังคาร เป็นประจำญาติโยมท่านสาธุชนเมื่อได้รับชมรับฟังแล้ว ก็มีกุศลศรัทธาได้โทรศัพท์ คือไถ่ถามกันมาเป็นประจำแม้แต่ชาวต่างประเทศนะตอนนี้ออกช่องอะไร TGN ใช่ไหม TGN ส่งไปทั่วโลก 177 ประเทศญาติโยมท่านสาธุชน สนใจดูชมรับชมรับฟังรายการแล้วก็โทรศัพท์ไถ่ถามกันมาเป็นประจำแล้วก็เดินทางมาร่วมทำบุญส่งโอนปัจจัยมาถวายทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ กันเป็นประจำนะ บางคนบางท่านโยมอยู่เยอรมันลูกอยู่ที่นี่นะมามีครอบครัวที่นี่ก็ได้ ให้มาทำบุญให้ด้วยนะก็หลายๆท่านที่ส่งเงินมาหรือโอนปัจจัยมาทำบุญกวากโอนเข้าธนาคาร ก็มีแล้วก็เป็น ให้ญาติที่อยู่เมืองไทยมา บริจาคมาทำให้ก็มีอย่างนี้ก็ต้องขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการแล้วไม่ได้ ดูชมแล้วไม่ได้ดูเปล่าฟังแล้ว เก็บไปเพ่งพินิจพิจารณา แล้วก็ดูอะไรที่เป็นสาระเป็นประโยชน์อย่างการไถ่โคกระบือเนี่ย โยมสนใจเพราะว่าเราไถ่โคกระบือถวายพระราชกุศล แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและก็สนองโครงการพระราชดำริพระราชดำรัสของพระองค์ท่านด้วยนะญาติโยมท่านสาธุชนก็สนใจเพราะว่าถ้าเราช่วยกันพิทักษ์อนุรักษ์โคกระบือไว้โคกระบือก็จะไม่สูญสลายไม่หายพันไปนะงั้นเราท่านทั้งหลายจะเป็นคนไทยพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์อินดูเราก็มาร่วมถ่ายกันได้และหลวงตาถ่ายโคกระบือก็ถ่ายจากของโรงฆ่าสัตว์ที่เป็นปาทานเพราะหลวงตาเนี่ย ปาทานนี่เป็น พวกเพื่อนเพื่อนคือหมายรู้จักสนิทชิดเชื้อกันเคารพกันนะถึงเราจะต่างศาสนาต่างชาติก็มีต่างชาติคือ ชาว <coughs> ที่ อิหร่าน นี่ถือว่าต่างชาติก็เดินทางมาวัดหัวกระบือนะเพราะฉะนั้นหลวงตาเนี่ยมีเพื่อนต่างชาติเยอะ วันที่ไปประชุมสาธารณสัมพันธ์ เรื่องศาสนาที่ประเทศอิหร่านก็มีชาวต่างชาติใน มา เขาเรียกมาคุยมาถ่ายรูปมาร่วมสนทนาปราศัยกันแล้วก็ ร่ำหรือเขาเรียกอะไรล่ำหรือเขาเรียกอะไรนะมัคคุเทศก์ก็ได้ไปจากเมืองไทยเป็นผู้ที่อิสลามเหมือนกันนะไปจากเมืองไทยไปอยู่ที่ประเทศอิหร่านเก่งหลายๆภาษา นะเป็นคนไทยจังหวัดกาญจนบุรีไปศึกษาไปเรียนที่นั่นนะแล้วก็เป็นเขาเรียกเป็นมัคคุเทศก์หรือเป็นล่ามให้หลวงตา ก็เป็นอิสลามก็ เคารพนับถือคุยกันดีนะมีอะไรเราก็คุยกันนั้นเราไม่แบ่งแยกเรื่องเชื้อชาติศาสนาเราอยู่ใต้ ร่มพระบารมีองค์เจ้าความมหากษัตริย์พระองค์เดียวกันแต่จริงๆอิหร่านนั้นเขาอยู่ว่าถือว่าอยู่อีกประเทศหนึ่งแต่ก็ ไม่ได้รังเกียจเดียดฉันกันเนี่ยนั้นเรา จะนับถือศาสนาใดๆก็ตามขอให้เราท่านทั้งหลาย จงรักใคร่กลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันคณะรัฐบาลก็เช่นกันนะคณะรัฐบาลก็ขอให้เราท่านทั้งหลายจงรักใคร่กลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอย่า แข่งแย่งชิงดีกันหรือว่าเขาเรียก <coughs> ชิงดีชิงเด่นหรือว่าชิงแย่งผลประโยชน์ถ้าเราทำอะไรที่เป็นประโยชน์แต่ก่อแต่สังคมแก่ประเทศชาติกับศาสนาประชาชนคนทั้งหลายก็จะยกย่องเทิดทูนบูชาท่านนะหลวงตาก็ อนุโมทนากับคณะรัฐบาลที่พยายามที่จะสร้าง ความสมัครสมานสามัคคีให้ประชาชนคนทั้งหลายกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและพยายามที่จะพัฒนาปรับปรุงประเทศชาตินั้นขอขวากว่าเราท่านทั้งหลายต้องใช้คำว่าต้องพัฒนาปรับปรุงประเทศของเราให้เจริญรุ่งเรืองรุดหน้าสืบต่อไปเพราะว่ายุคนี้สมัยนี้อาเซียนเข้ามาแล้วถ้าเรายัง แตกแยกความสามัคคีไม่รวมพลังไม่รวมความสามัคคีแข่งแย่งชิงดียิ่งแย่งผลประโยชน์กันแล้ว ต่างชาติเข้ามาแล้ว เขาจะเราะเยาะ แล้วก็จะพยายามที่จะฉกชิงเรื่องผลประโยชน์นะไปเป็นของเขานั้นแล้วก็อะไรก็ตามจะเป็นของใครก็ตามไม่มีอะไรเป็นของใครทั้งนั้นโยม ทรัพย์สมบัติเงินทองสิ่งของทั้งหลายทั้งปวงเป็นสมบัติประจำโลก เราอย่าคิดว่าเราแย่งชิงมาได้หรือกอบโกยเก็บกำมาได้อะไรก็ตามด้วยเล่ห์ เทพทุบายหรือว่าจะด้วยความซื่อสัตย์สุจริตอะไรก็ตาม ได้มาแล้ว ก็เป็นสมบัติของเราชั่วคราว ชั่วระยะเรามีชีวิตอยู่ แต่เมื่อถ้าเราต้องล่วงลับดับชีพไปแล้วสมบัติทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็ไม่ใช่ของเรา บุตรภรรยาสามีบอกว่ารักกันปานจะกลืน ฉันรักเธอเธอรักฉันนะเราจะอยู่ด้วยกันตลอด ปีตลอดไปมันอยู่ไม่ได้โยมเพราะ ชีวิตมนุษย์เหล่านั้นพุทธองค์ตรัสว่าเป็นอนิจจังเป็นทุกขังอนัตตาอะไรก็ตามไม่เที่ยงแท้ไม่แน่นอนไม่ใช่ตัวตนทรัพย์สมบัติทั้งหลายทั้งปวงก็ไม่ใช่ของเราตลอดปีตลอดไป <coughs> เป็นสมบัติที่เราใช้ได้ชั่วคราวแล้วถ้าเรา หามาได้แล้วไม่ทำประโยชน์ไม่เอาทำประโยชน์ให้ประเทศชาติกับศาสนาหรือสังคมไม่สงเคราะห์ครอบครัวไม่สงเคราะห์ญาติสนิทมิตรสหายไม่สงเคราะห์คนข้างเคียงเก็บไว้ ภูมิใจในเงินทองสมบัติสิ่งของว่าฉันมีร้อยล้านพันล้านมีไร่ที่ไร่นาสาโทร้อยไร่พันไร่ มีความภาคภูมิใจอยู่แค่นั้นอันนั้นไม่เกิดประโยชน์เลย นะไม่เกิดประโยชน์จะเกิดประโยชน์ได้ต่อเมื่อเราเอาทรัพย์สมบัติอันนั้นไปเกื้อกูลสงเคราะห์เจือจานเผื่อแผ่บุคคลที่ยากไร้อนาถาหรือว่าไป พัฒนาประเทศชาติสนับสนุน การศึกษาหรือว่าจะด้านในด้านศาสนาอะไรก็ตาม นั่นสมบัตินั้นจะเป็นประโยชน์เขาเรียกแปลงทรัพย์ สมมุติให้เป็นทรัพย์ที่เลิศประเสริฐสุดเป็นเขาเรียกเป็นอริยทรัพย์ เป็นทรัพย์ที่เลิศที่ประเสริฐสามารถจะติดตามเราไปได้ทรัพย์สมบัติเงินทองสิ่งของมากมายมหาศาลโยม มันก็ไม่ต่างอะไรกับก้อนอิฐก้อนทรายถ้าเราไม่มาใช้เป็นประโยชน์ เหมือนกับเรามี เพชรมีพลอยมีทองคำเราไปให้ไก่ ไก่มันก็ไม่เห็นประโยชน์อะไรนะ มันจะเป็นประโยชน์ได้เฉพาะบางสิ่งบางอย่างเท่านั้นแล้วถ้าเรามาใช้เป็นประโยชน์ไก่เนี่ยแม้แต่ให้ข้าวเขาสักกำมือเขาก็ยัง ดีใจที่ว่าเราเอาเงินทองไปโปรยไปให้เขาเขาก็ไม่เห็นเป็นประโยชน์เพราะ ของพวกนี้เป็นของสมมุตินะ เป็นของสมมุติทั้งนั้นโยมไม่มีอะไรที่เป็นของเที่ยงแท้แน่นอนนะนั้นเราท่านทั้งหลายมีโอกาสมีเวลายังมีลมหายใจมีชีวิตอยู่ ใช้ถ้ามีทรัพย์สมบัติและใช้เป็นประโยชน์ แก่ตัวเองแก่ครอบครัว แก่สังคมแก่ประเทศชาติแก่ศาสนาแล้วก็ต้องกตัญญูรู้คุณต่อบิดามารดาผู้มีอุปการะคุณเดี๋ยวนี้นะเราได้ชมทางสื่อสารมวลชนแล้วว่าบุคคลบางคนพอมีทรัพย์มากแล้วฟ้องร้องพ่อแม่ ฆ่าพ่อฆ่าแม่ทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างหวังทรัพย์สมบัติคิดว่าตัวเองเอาไปได้ นั้นพ่อแม่ก็เก็บหอมรอมริบมาโดยตลอดคิดว่ามันจะเป็นของเรา ตลอดกาลแม้แต่ยังไม่ตายบางครั้งบางคราว ก็สูญสลายหายไปแล้ว นะ โยมคงเห็นทางสื่อสารมวลชน นะ อยู่เป็นอย่างนี้อยู่เป็นประจำนั้นเราอย่าไปติดข้องกับทรัพย์สมบัติทั้งหลายเหล่านั้นแต่ว่า เมื่อมีแล้วก็ใช้เป็นประโยชน์ดังได้กล่าวมาแล้วนะใช้เป็นประโยชน์
เรื่องราวของการทำความดีนั้นนะคะมีหลายรูปแบบเลยทีเดียวค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำบุญการบริจาคทานนะคะรูปแบบของการทำบุญแบบนี้นะคะจะส่งผลให้เป็นผลแห่งธรรมนั่นเองค่ะ
ในช่วงนี้นางงานบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนก็ได้เริ่มมาแล้วแล้วก็การบวชเณรหรือบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนนั้นก็เพื่ออะไรโยม เพื่อพาเด็กๆเล็กๆหนูๆน้องๆเยาวชนคนของชาติเข้าหาวัดเข้าหาพระศาสนาได้มีโอกาสมาไหว้พระมาสวดมนต์มาเจริญจิตภาวนาอยู่ในกฎอยู่ในกรอบอยู่ในพระธรรมวินัยกฎกติกามีพระพี่เลี้ยงอบรมแนะนำสั่งสอนอย่างน้อย กราบพระไหว้พระก็เรียบร้อยสวยงาม นะ ไหว้พระเจริญจิตภาวนา ดูหนังสือหนังหาตำรับตำราจิตเป็นสมาธิ นะแล้วก็แบ่งเบาภาระทางครอบครัวของครอบครัวพ่อแม่ก็ไม่ต้องรับภาระ <coughs> พระมาช่วยดูแล อย่างนี้แล้วเด็กทั้งหลายเหล่านี้ เขาบวชเข้ามาแล้วก็ อาจจะเป็นเคยเด็กที่เกะกะเกเร แข็งกระด้างติดบุหรี่แต่พอบวชเรียบร้อยแล้วเลิกละ สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นได้เพราะมาอยู่ในวงสังคมของ ผู้ที่เขาได้อยู่ในกฎกติกาอยู่ในกฎระเบียบอย่างนี้แล้วเด็กก็จะเป็นเด็กที่สุภาพอ่อนโยนเรียบร้อยนะโยมมีโอกาสเชื้อเชิญเจริญพรนะฮะ มาร่วมเป็นเจ้าภาพเลี้ยงสามเณร ถวายภัตตาหารเพลถวายน้ำปานะก็ได้บุญได้กุศลเป็นการสงเคราะห์และเป็นการอุปถัมภ์บำรุงพระศาสนาให้ยืนยงคงทนถาวรสืบต่อไป ก็ย้อนมาถึงเรื่องการไถ่ชีวิตโคกระบือ วัดหัวกระบือนี้ได้จัดสนองโครงการพระราชดำริพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นประจำ มาเป็นเวลาช้านานนับเป็น10 ปีแล้ว แล้วก็มอบ ให้โครงการของพระองค์ท่าน เสมอมา เมื่อก่อนบันทึกรายการก็มีโยมมาขออีกนะแต่ว่าตอนนี้โยมที่ชมรายการแล้วถ้าไม่ใช่โครงการของทหารก็ไม่ต้องขอมานะเพราะตอนนี้ไม่ได้ให้ก่อนนี้ให้ไปแล้วโยมศูนย์หายไปไม่ได้ เหลืออยู่แต่ว่าเมื่อให้ทหารแล้วเอาไปเป็นประโยชน์ไปรักษาโรคออทิสติกของเด็กพิการทางสมองนะ ก็เป็นประโยชน์ แล้วก็ที่ไถ่ชีวิตโคกระบือส่วนมากวัดหัวกระบือ ก็จะมีกระบือเผือกโคกระบือเผือกมากมายหลายตัวด้วยกัน ทุกวาระก็จะมอบในวันสำคัญสำคัญ อย่างเมื่อที่ผ่านมานี้เมื่อวันที่2 เมษายน ก็ได้จัดมอบให้กับกองพันทหารสื่อสารกองพันที่ 6 ค่าย สมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะไปจำนวน8ตัวนะถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนั้นญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้ทำบุญถ่ายมาแล้วก็ ขอให้อนุโมทนาบุญกุศลในคราวนี้ด้วยว่า วัดหัวกระบือแขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครถ่ายชีวิตมาแล้วก็มอบโครงการพระราชดำริพระราชดำรัส ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็ญาติโยมท่านสาธุชนได้รับชมรับฟังรายการแล้วก็ มีโอกาสมีกำลังทรัพย์มีกำลังศรัทธาเชื้อเชิญเจริญพรนะร่วม ทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือถวายพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านนะ ทำอยู่ตลอดเวลาแล้วโดยเฉพาะกระบือเผือกนะ มีมากมายนะแล้วก็ <coughs> ในช่วงนี้งานสร้างอุโบสถไม้สัก3ชั้นของวัดหัวกระบือก็กำลังดำเนินงานการก่อสร้างอยู่ ญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการแล้ว ก็มีกุศลศรัทธาได้โทรศัพท์ มาคุยมา ร่วมทำบุญกันอยู่เป็นประจำทั้งใน ประเทศและต่างประเทศทั้งชาวต่างจังหวัดนะ โยมก็ติดต่อโทรศัพท์เข้ามาแล้วก็ขอเบอร์นะหลวงตาก็จะแจ้งให้ทราบนะก็มีทั้งชาวต่างชาติในประเทศก็โอนเงินเข้าบัญชีมาร่วมทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือซื้อที่ดินขยายเขตวัดและก็ยกให้เป็นสมบัติของกระทรวงศึกษายกให้โรงเรียนไปส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งตอนนี้ที่เขาวังเย็นตำบลวังเพลิงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี หลวงตาได้ไปจัดโครงการสนองโครงการ พระราชดำริพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ จังหวัดลพบุรีนะที่เขาวังเย็นตำบลวังเพลิงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี จัดเป็นอุทยานการเรียนรู้ของชุมชน ที่ตรงนั้นก็จะจัดเป็นสถานปฏิบัติธรรม ส่วนหนึ่ง อนุรักษ์ ต้นไม้ตอนนี้ก็ไปบวชต้นไม้ไว้นะคือไม่ให้ประชาชนคนทั้งหลายลักตัด หรือตัดเอาไป ส่วนหนึ่งก็ จะเอาโคกระบือที่ถ่ายจากโรงฆ่าสัตว์เอาไปไว้ที่นั่นเพราะว่าขณะนี้วัตถุกระบือด้านหน้าบริเวณคอกโคกระบือก็คับแคบแล้วก็เมื่อสร้างอุโบสถแล้วตรงนั้นสถานที่ก็จะไม่มีก็จะย้ายไปไว้ที่ เขาวังเย็นตำบลวังเพลิงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีให้ประชาชนคนลพบุรีได้มีส่วนร่วมอนุรักษ์โคกระบือด้วยกันด้วยนะแล้วก็ชาวลพบุรีก็จะได้ช่วยกันดูแลรักษาถนอมโครงการพระราชดำริ พระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะที่นั่นนะก็จะให้ประชาชนคนที่นั่นช่วยกันดูแลโดยเฉพาะท่านผู้ใหญ่บ้าน หรือว่าท่านสส ที่นั่นก็จะมีท่านสสอำนวยคลังผาเป็น เขาเรียกดูแลบริเวณพื้นที่นั้นแล้วก็หน่วยทหารที่ลพบุรีหลวงตาได้มอบให้เป็นประจำทุกปีนะทุกๆวันที่5ธันวาคม ก็จะมอบให้ครั้งละ9ตัว9ตัวแล้วก็นำไปเลี้ยงไปดูแลรักษาไปรักษาโรคออทิสติกนะนั้นญาติโยมไปเยี่ยมไปดูได้นะที่กองพันทหารปืนใหญ่ที่ลพบุรีนะที่กองพันทหารที่ของพิษณุโลกนี่การบุรีที่ทำเรื่องขอมายังไม่เห็นมารับนะนั่นก็จะไปรักษาโรคออทิสติกโยมมีโอกาสก็เชื้อเชิญเจริญพรมารับได้นะกองพัน ทหารอะไรที่ลบที่การบุรีนะขอมา9ชีวิตเช่นกันก็ ทางวัดก็ตกลงว่าให้แล้วนะมาเอามารับได้ และประชาชนคนทั้งหลายโยมไม่ต้องขอมาแล้วนะเพราะให้ไปแล้วก็สูญสลายหายไปหมด นั้นคือไม่ได้ รังเกียจหรือว่าไม่ได้หวงแต่ว่าเอาไปแล้วโยม ไม่พิทักษ์อนุรักษ์โคกระบือไว้เอาไปขายกลับเข้าโรงฆ่าอีกก็ทำให้โคกระบือที่ถ่ายมาเนี่ยแทนที่จะมีชีวิตยืนยาวสนองโครงการพระราชดำริพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวได้ตลอดไปกลับไปย้อนกลับเข้าโรงฆ่านั้นก็โยมก็ ที่รับชมรับฟังรายการแล้วก็ไม่ต้องติดต่อขอมานะวันนี้ที่บันทึกรายการโยมก็มาจากจังหวัดอะไรนะ ไม่ใช่ร้อยเอ็ดมาจากมหาสารคามนั่นแหละ มหาสารคามนะคือทุกจังหวัดโยมไม่ต้องขอมาแล้วนะเพราะว่าตอนนี้จะให้เฉพาะโครงการของทหารอย่างเดียวเพราะหลวงตาเดี๋ยวนี้ตามไปเยี่ยมไปดูว่าไปแล้วไปอยู่อย่างไรนะฮะญาติโยมท่านสาธุชนที่เอาได้ทำบุญถ่ายโคกระบือแล้วก็ได้โปรด เบาใจได้ว่าโคกระบือที่เราถ่ายมาแล้ว ไม่ ย้อนเข้ากับโรงฆ่าอีกนะ อยู่ชีวิตรอดจนถึงเขาเรียกหมดลมหายใจเหมือนเราท่านทั้งหลายนะคือเมื่อเขาเรียก เมื่อหมดอายุไข ก็จะต้องล่วงลับดับชีพไปตายเหมือนกับเราท่านทั้งหลายเหมือนกันนะแต่ว่าอยู่แล้วก็เป็นประโยชน์เอาไปทำประโยชน์ได้
คุณผู้ชมคะการที่เราเดินทางไปที่วัดนะคะ เราก็จะมีกิจกรรมต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำบุญไหว้พระ ปิดทอง หรือว่าไถ่ชีวิตโคกระบือนั่นเองนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือการที่เราทำจิตใจให้สงบแล้วก็บริสุทธิ์นั่นเองค่ะ พบกันในช่วงของสายทานธรรมค่ะ
ช่วงนี้ก็ สแลนตอนนี้พอดีก็หลวงตาซื้อมาสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วจะทำพอดีก็พูดผ่านสื่อบ่อยๆก็ดีนะโยมผ่านบ่อยๆว่า ราชการไม่มีงบประมาณคือทางกรุงเทพมหานคร หรือว่า ทางกทมไม่มีงบประมาณของ ส่วนกระทรวงศึกษาไม่มีงบประมาณเขตไม่มีงบหลวงตาก็จัดการทำให้ตอนนี้ตกลงว่าได้งบออกมาแล้วก็นะก็คง ทางท่านผู้อำนวยการคนใหม่บอกว่า ตอนนี้ราชการ อนุมัติงบประมาณแล้วเนี่ยก็บางทีราชการ นะหลวงตาขอฝากถ้าไม่ติติงไม่กระซิบทับย้ำเตือนไม่บอกไม่ กระตุ้นบ่อยๆบางทีเราก็ไม่เห็นประโยชน์ของการศึกษาของเยาวชนคนของชาตินะเราไม่ให้ฝันไม่ให้กำลังใจเพราะฉะนั้นการศึกษาของเยาวชนคนของชาติถ้าจะเป็นเด็กดีเป็นเด็กฉลาดได้นั้นต้องให้ฝันให้กำลังใจแนะนำสั่งสอนอบรมในทางที่ดีแล้วก็ มีสถานการศึกษาให้นะ แล้วตอนนี้อาเซียนเข้ามาเราต้องสนับสนุนเรื่องการศึกษาภาษาต่างชาตินะ นั่นนี่รัฐบาลต้องให้งบประมาณ หลายๆอย่างไม่มีเนี่ยหลวงตาวัดหัวกระบือจัดงานต้องเอางบประมาณที่การจัดงานเนี่ยนะ ไปให้มอบให้โรงเรียนซื้อ สิ่งของเครื่องใช้ที่จะใช้ในโรงเรียนหลายๆโรงเรียนบอกเหมือนกันนะนี่อย่างโรงเรียนแม้ จริงๆถ้าเอกชนเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งหลวงตาในอุปการะอุปถัมภ์หลายๆโรงเรียนนะอุปกรณ์การศึกษา เนี่ยในก่อนนี้เรื่องแอร์เรื่องอะไรต่ออะไรวัดต้องจัดการให้โรงเรียนไม่มีนะเครื่องคอมพิวเตอร์อะไรต่ออะไรวัดต้องจัดการกันเองหรือว่าโรงเรียนต้องหาเงินทำกันเอง กระทรวงศึกษาหรือว่ารัฐบาลทุกยุคทุกสมัยต้องจัดงบประมาณให้แล้วก็มาใช้เป็นประโยชน์อย่าเอาไปผลาญโดยที่ว่าอะไรจัดทัศนศึกษาไปอะไรต่ออะไรนั่นเที่ยวหนึ่งหลายสตางค์เงินนั้นไม่เป็นประโยชน์แล้วคนที่ไปก็พวกกันทั้งนั้นนะนี่ขอกวาก นะฉะนั้นเรื่องการศึกษาเนี่ยถ้าเราไม่สนับสนุนไม่ส่งเสริมแล้วเราจะเอา เยาวชนที่ไหนหรือคนที่ไหนมาบริหารประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปนั่นเรื่องวัฒนธรรมคุณธรรมจริยธรรมจริยธรรมตอนนี้ที่เราพูดบ่อยๆหลวงตาพูดอยู่เสมอๆจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ เอากลับคืนมาแล้วนะเรื่อง ศีลธรรมวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ นั้นหลวงตาว่าถ้าเราไม่มี จริยธรรมวัฒนธรรมคุณธรรมเด็กไม่มี เขาเรียกไม่มีจริยธรรมไม่มีคุณธรรมแล้วเมื่อเจริญเติบโตไปแล้วไปเป็นผู้บริหารประเทศชาติหรือบริหารหน่วยราชการหน่วยไหนก็ตามแม้แต่ครอบครัวถ้าไม่มีจริยธรรมไม่มีคุณธรรม บริหารครอบครัวก็ทำให้ครอบครัวร่มสลายนั้นคุณธรรมนั้นต้องนำความรู้หลวงตาพูดอยู่เสมอๆนะฮะ รัฐบาลบางยุคบางสมัยก็บอกว่าความรู้ต้องคู่คุณธรรมคู่คุณธรรมแค่นั้นไม่พอโยมบางคนมีความรู้แล้วยิ่งไม่มีคุณธรรมก็จะนำสังคมหรือทำสังคมพินาศย่อยยับเสียหายนั้นจะเป็นยุคใดสมัยใดก็ตามโยมคุณธรรมต้องนำการศึกษา นะนั้นบุคคลที่ไปเป็นผู้นำเป็นผู้บริหารจะ กระทรวงทบวงกรมไหนก็ตามถ้ามีคุณธรรมนะก็จะนำสังคมนั้นเจริญรุ่งเรืองและท่านผู้นำประเทศก็ต้องมีคุณธรรมโดยเฉพาะเขาเรียก พรหมวิหารธรรมนะพรหมวิหารธรรมหรือว่าทศพิธราชธรรมซึ่งพระองค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงมีพระดำรัสตรัสไว้เสมอทศพิธราชธรรมต้องมีประจำตัวบุคคลนะถ้ามีทศพิธราชธรรมแล้วจะนำให้สังคมหรือทำให้สังคมเรา ไม่ล่มสลายเจริญรุ่งเรืองรุดหน้าสืบต่อไปต้องขออนุโมทนาญาติโยมท่านสาธุชนที่มาร่วม ประเพณีสงกรานต์อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีที่ดีที่งามทั้งตรุษและสงกรานต์ตรุษสิ้นปีเก่าสงกรานต์ขึ้นปีใหม่ของไทยเราก็ <clears throat> มารดน้ำขอศีลขอพร ท่านผู้ใหญ่มารดน้ำขอพรจาก พระเถรานุเถระเจ้าวาดวัดวาอารามต่างๆก็เป็นไปด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อยก็ต้องขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของญาติโยมท่านสาธุชนทุกๆท่านในช่วงนี้นะงานสร้างอุโบสถก็ขอกวากของหลายๆวัดนะวัดแก้ววิเชียรวัดป้อมวิเชียรโชติการามวัดกกกรากนะสมุทรสาคร วัดบางบอน วัดสแกงามนะที่กำลังบูรณะ อุโบสถอยู่วัดบางบอนตอนนี้ก็กำลังบูรณะอุโบสถแล้วก็วัดสิงห์นะวัดสิงห์ วัดเหลานะวัดสิงห์จอมทองวัดเหลา อดีตเจ้าคณะเขตบางขุนเทียนแล้วก็ <clears throat> มี ศาลาปฏิบัติธรรมของวัด ธรรมคุณารามกำลังดำเนินงานการก่อสร้างอยู่แล้วก็อีกหลายๆวัดที่อยู่บริเวณแถวถิ่นย่านบ้านนี้ทำไว้นะเป็นกำไรของชีวิตและบุญนี้ก็จะเป็น เขาเรียกบุญต้นทุนสนับสนุนให้เราได้รับความสุขกายสบายใจระลึกนึกถึงครั้งใดคราใดโยมจิตใจจะผ่องใสจิตใจจะเบิกบานให้โยมทดลองนะบุญเนี่ยเราทำไว้เนี่ยนึกถึงครั้งใดคราใดจิตใจผ่องใสจิตใจเบิกบานทรัพย์สมบัติเงินทองสิ่งของบางทีนึกถึงแล้วก็ บางทำให้ใจไม่ใช่เบิกบานตลอดเศร้าหมองได้บางครั้งคนจะมาขโมยไหม เราจะคนโกงไปแล้วจะทำอย่างไรนะแม้แต่มีทรัพย์สมบัติอยู่มากมายพ่อแม่พี่น้องโกงกันเองลบราค่าฟันกันนั่นอันนั้นนะทรัพย์สมบัติมันเป็นทั้งวิบัตินะเป็นทั้งสมบัติเป็นทั้งวิบัติบางทีครอบครัวแตกแยก งั้นโยมทรัพย์สมบัติเงินทองสิ่งของนั้นถือว่าเป็นของนอกกายเรา ล่วงลับดับชีพแล้วอะไรไปไม่ได้นะนอกจากคุณงามความดีบารมีที่เราได้กระทำเอาไว้นะมีโอกาสมีเวลาว่างมากราบขอพรหลวงพ่อโตในอุโบสถ พุทธรูปศักดิ์สิทธิ์วัดหัวกระบือแล้วก็มาเลี้ยงนกเลี้ยงปลาเลี้ยง อาหารสัตว์จะทำให้เด็กเป็นเด็กที่จิตใจอ่อนโยนสุภาพ เมตตากรุณาต่อสัตว์และก็สังคมเราก็จะได้ไม่สับสนไม่วุ่นวายก็ขอฝากว่าเราท่านทั้งหลาย เราจะเป็นพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูอะไรก็ตามขอให้เรารักใคร่สามัคคีกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเทิดไทยองค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ถวายพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านพระองค์เมื่อทรงทราบว่าเราประชาชนปวงชนชาวไทยทั้งชาติจะเป็นศาสนาใดพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูถ้าเรารักใคร่สามัคคีกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันพระองค์จะปลาบปลื้มปีติพระฤทัยแล้วก็จะได้มีทรง มีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานและได้ทรงอยู่เป็นมิ่งขวัญของเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนานในท้ายที่สุดนี้ ขอกราบรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตในอุโบสถแห่งวัดทุ่งกระบือนี้ และขอกราบรัตนามรมเป็นตบะเดชะพระปัจจัยน้อขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมเอาบุญกุศลทั้งหลายที่เราได้กระทำไว้แล้วในคราวครั้งนี้ถวายเป็นพระราชกุศลแด่ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ขอพระองค์ทรงมีพระฤทัยเกษมสำราญ ทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานและขอพระองค์ทรงอยู่เป็นมิ่งขวัญของเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนานขอญาติโยมท่านสาธุชนที่ตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาทไม่ขาดสติตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีตลอดกาลตลอดเวลา จงประสบแต่ความสุขความเจริญขอทุกท่านจงหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย จะมุ่งจะหวังประสงค์สิ่งหนึ่งประการใดหากว่าเป็นไปในทางที่ชอบประกอบไปด้วยสิ่งที่ควรและไม่เหลือวิสัยแล้วก็ขอความปรารถนาของโยมนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จและจงพลันสำเร็จสมดังความปรารถนาจงทุกประการเทอญขอเจริญพร
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวของรายการของขวัญจากธรรมนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะผู้ที่ประพฤติดีนะคะย่อมได้รับความดีคือของขวัญจากธรรมเป็นการตอบแทน นั่นก็คือการเป็นคนดีของสังคมนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะเวลาของรายการของขวัญจากธรรมได้หมดลงแล้วค่ะพบกับใบเตยรวิศราชันใช้จักได้ใหม่นะคะทุกวันอังคารเวลา 5 นาฬิกาจนถึง 5 นาฬิกา 30 นาทีทางททบ 5 แห่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะใบเตยพร้อมทีมงานลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ